ใช้พลังงานในการเดินขึ้นลงมอรถนะคะ หิวค่ะ ทางด้านล่างนะคะจะมีสตรีทฟู้ดอยู่ 2-3 เจ้า เราก็ attack เลย ร้านแรกที่แวะนะคะ จะเป็น กุลชาโชล่า กุลชาก็คือเป็นลักษณะ แป้ง ขนมปังนะคะ แบบ หนานิดนึง แล้วก็ มี ตรงกลางเป็นป่องๆอะค่ะ ไม่ใช่พองนะคะ คือตรงกลางกลวง สามารถที่จะใส่ไส้ได้ อันนี้ที่เขากำลังทำอยู่ก็คือทำโชล่านะคะ ในหม้อทองเหลืองที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเนี่ย จะมีถั่วลูกไก่ขาวต้มสุก พร้อมน้ำซุปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเอาออกมาหั่น มะเขือเทศ หอมแดง แล้วก็ เครื่องเทศนะคะ เกลือ พวกเกลือชาร์ตมาซาล่า ผงยี่หร่าอะไรพวกนี้ค่ะ เอามาปรุงรสข้างนอกให้กลายเป็นโชล่านะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะหั่นขนมปัง เจาะ ให้สามารถที่จะใส่ไส้ได้อะค่ะ แต่ข้างในมันกลวงอยู่แล้ว แล้วก็เอาไปอุ่น ในกระทะนะคะ พอขนมปังร้อนดีแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ไส้ค่ะ ไส้โชล่า เราสั่งไป3ชิ้นนะคะ เขาขายชิ้นละ40 รูปี ก็คือ 16 บาท เท่านั้น คนกินก็คือ พ่อบ้านแล้วก็ หลานชาย2คนนะคะ ส่วนน้องซิมนันเขาไม่กิน เขาจะกินอย่างอื่น และขนาด3หนุ่มเขากินกันเนี่ย บอกเลยเขาไม่อิ่มหรอก แต่เขาไปกินอย่างอื่นอีก ใส่ไส้แบบนี้นะคะ แล้วก็กระดาษห่อ แล้วก็ยื่นให้ลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าก็จัดการเลยค่ะ แม่ก็ไม่กินเหมือนกันค่ะ ไม่ชอบ ไส้นี้ใส่แบบล้นปรีกันไปเลยนะคะ อันสุดท้าย ตาอร่อยทั้งปี เห็นไหมบอกแล้วต้องบอกอร่อย ผมเริ่มยุ่งอีกแล้วกลับบ้านจับตัดผมดีกว่า หลานก็บอกว่าอร่อยนะคะ เผ็ดดี แต่คงอร่อยของนางจริงนะ นาง ขอกิน โชล่าใส่ถ้วยมาอีกต่างหากนี่ค่ะ ชอบว่ารสจัดดี เดี๋ยวพาไปกินต่อค่ะ